对，
ดีเขาบอกโอเค ดวงกำลังขึ้นเลยเนี่ย
现在很 lucky 啊，
พี่ๆอะไรเพื่อนๆช่วย
有财运啊，有财运。
是
啦，Kevin
ดี แล้วแฟนชื่ออะไรแฟนอ่ะแฟนชื่อ
要在帮助你，
啊，
อะไร
有没有แฟน
จะมาแล้วจะมาแล้ว
还没有女朋友的，
还没有
เลิกแล้วเลิกแล้ว
ไม่จะเริ่มแล้วไปแล้วไปแล้ว
เลิกแล้ว
啊，
ไปแล้วสามคนแล้ว
三个
不好的走了。
สามคนแล้วสามคนแล้ว
啊，最不好已经走了两个了。
啊，before 有三个
ไม่แน่นะเอาจะได้คนเกาหลีอะ
对，
有韩国
เกาหลี
ทั้งผัว
韩国
哦，
ไม่แน่นะเพราะนี่มันชอบคนเกาหลี
真的
哦，你喜欢韩国？
สวย
Actually you like
，OK
เพียง
韩国女孩子
啦
很帅啦，
哦
，OK 啦。
now I know
พี่เดีย
哎，你问他那个 question 先。
啦，
ไม่เจอแน่นอน
哦，
真的哦，
哎，一定有的，
เกาหลีแน่นอน
一定韩国的，
ไม่ใช่คนไทยคนมาเลเซีย
ไม่ใช่คนไทยแค่จุ๊บๆแล้วก็เลิก
没有
啊，就
คนไทยอ่ะ
go already。
人不会，
啊
จุ๊บๆแล้วก็ไปละ
马来西亚ไม่ใช่มาเลเซียไม่ใช่
，Thailand、Malaysia,
มาเลเซียก็น่าจะเกาหลี
just friend, one night stand
Korea Korea
มาเลเซียก็เลิกไปแล้วคนหนึ่ง
啊，马来西亚要分手。
啊，哦，还有人家分手了，对不对？
มาเลเซียไปแล้ว
刚刚不了咯，
呀，
ใช่ไทยก็ไปแล้ว
เพิ่งเลิก
ไทยก็ไปแล้วไม่เอาละ
ไม่เอาเลยอ่ะ
ไทย 也是走了，ไทย
ไทยก็ไปแล้ว
啊，拍掉我说。
เออใช่ใช่ใช่
ไปแล้วที่ผมแดงๆอ่ะติ๊เตียนอ่ะ
有
那红色头发，
ติ๊เตียน
头发，有染头发，染头发。
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
红红净净啊，有一个
ใช่ เวียดนามก็ไม่เอาแล้ว
做color，
เวียดนามหอมแก้มไปแล้วก็ไปแล้วไปแล้วไม่เอาละ
头发也做color，
哪里是Korea 是对啊，
越南也不要了
โคเร
有一个越南做红色的么？
China
那看了的，
ก็ไม่เอา China แค่เป็นเพื่อนๆ
啊，中国不要，中国不喜欢
哦，China friend only，做朋友，
China ก็ไป
哦，做朋友罢了，
หอม สองสามครั้งก็ไปละ
哦，
啊，就
ปอก 两个走了
走了
问题是我的老婆是谁在现在？
เกาหลี
，Korea，
Korea ทิศเหนือ เกาหลี
ที่เหนือเลย
啊，就是在北部的，
哦，北部，哦เหนืออ๋อ
ใช่จะเหนือเพราะอันนี้เขา
อ๋อ对对对，
เขาองคชาตเอียงซ้ายไง
Korea，
โจซอเปียนอ่ะ
哎，因为你他弟弟是靠左边
啊，哦，your brother left side one，
啊，那希望了，
ใช่ใช่ใช่
啊，
真的？哇，韩国没有哦，真的是没有哦，不知道，没有去
your brother，没有还有
来去 Steam 了去看哦。
韩国เกาหลี
韩国啦，中国啦，
100% 1000%กินลงหวังบอกเลย
哇，1000%，
哇！
都แต่งงานแต่งงานมา
แต่งงานก็
什么啊？
เลย
แต่คนนี้เจอไม่เกินปีครึ่งก็จะแต่งกันแล้ว
哦，你遇到就是
哇，不要超过
啊，没有超过一年
年半了，
啊，没有超过一年半的就
เพราะเราป้าน
结婚了。
เคยมีแฟนรักกันเกือบ3 ปีแล้วเลิกไปแล้ว
你跟你女朋友几个？3年，
那一个
马来西亚的，
ผมอยู่อ่ะ
最近的才几个月吧，
哦，不是马来西亚那个，是最久的。
最久那个2年啊，2年多。
2年多好像
年
ไปละไปละ
2 ปีกว่า3 ปี
啊，嗯，有够了，
ใช่ร้องไห้ ร้องไห้
哦，弄开了。
啊，ร้องไห้啊！
ใช่เสีย
<laughs>
ตัวเท่านี้
哎，啊，不要
ตัวแฟนเก่าอ่ะที่เกา
嗯，
มาเลเซีย
哦，Cry Baby 啊，
马来西亚的，他的马来西亚的，
啊，喏，
这里这个。
怎样讲呢？
ใช่แล้ว
矮矮的，有一点矮啦，
แล้วคิ้ว
差不多
เขาไปสิงคโปร์ละเขาไปสิงคโปร์
矮一点。
啊，
然后又去新加坡了，
这我不知道哦。
ครับ
ไม่
ไปสิงคโปร์แล้ว
No contact 了。
ได้ contact
โนแค่แรกแล้ว แต่อย่างอื่นไม่มีอะไร
没有问题。
การงานโอเคงานดีเงินเข้าทุกวันเหรอ
งานอะไรงานเลยงานดี
什么啊
Money come every day.
Many many ติ้ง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 
那边
Every day, every day.
Later I check back.
แม่งมีทั้งมาเลเซียเขียนอ่ะ
ทำเพื่อกันดีไหม
ดีมาเลเซียก็มีสิงคโปร์ก็มี
อ๋อ 一起做工的，
อินโดนี ไชน่าก็มี
上面地
แล้วก็ดอลลาร์นิดหน่อย
บังกลาไม่เอา
งานนี้หน่อย
ดอลลาร์นิดหน่อย
dollar
ดอลลาร์ 一点啊，ดอลลาร์ 柬埔寨啊，ดอลลาร์
ดอลลาร์ก็นิดหน่อยนิดเดียวนิดเดียว
dollar 啊，
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
嗯，OK 啦
เดี๋ยวก็เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่ม
，OK，dollar OK 啊，
ดอลลาร์เริ่ม
机场都高。
机小哦，OK，
เป็น นั่นนะแลกเงินก็ได้
你做 exchange money 也可以。
เชนมานี่ก็ได้
哦，啊，因为我做最近很多很多
ใช่ไม่ต้องกลัวเราบ้านดวงกำลังขึ้นมากตอนเนี้ย
钱钱的
ใช่เงินที่ไว้ซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าทับไว้ก็เยอะ
โอ้ 烧烧的在烧很多了。
没有，
烧很多了，收在衣橱里面，收在那里，收都烧烧买买那个。
แต่อย่างอื่นไม่มีอะไรไม่มีอะไร
啊
โอเคละโอเคละ
没有没有问题，OK OK ครับ
ลักกี้มาม่ามาม่าอยู่ไหม
啊，
แม่อยู่
有在吗？妈妈有在。
有有有，
แม่อายุอยู่แม่เขาสวดมนต์ให้เขาตลอดนะ
哦，你妈妈常常念经给
哦，我妈不念经的，每天喝酒吃抽烟罢了。
啊，
แม่เขาก็ทำให้อธิษฐานให้
我知道，เขาบอกแม่เขากินเหล้าดูดบุหรี่ทุกวัน
เขากินมาตั้งแต่เด็กแล้วเขาเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่
他从小就是这样的，你妈妈
还好
แม่กินเยอะแม่
可是他心里在
啊，他没有，他是这样的，他是很疼我们的，
ใช่ กินจนพ่อเสียใจอ่ะป้าป้าร้องไห้
他爱我们的，
这个这样默默的长大。
他
แล้วแม่
他是很明显是爱我们。
เขาจะถูกหมดไม่มีผิด
哦，你妈妈是全部都对，没有错，做东西没有错，一定要对。
差不多咯，他是会做变好的人
แต่เขากลัวนี่นะรักนี่นะ
อ่าใช่เขาบอกว่ารัก
แม่เขากลัวนี่ถ้าตอนนี้ขึ้นแล้วเขาจะเงียบเลยแม่
他讲他怕你生气，你妈妈他怕你有气，
啊，是因为他最疼就是我，
ใช่ ท่านละบ้าน
是最小儿子
ท่านละบ้านบอกมาม่า
เขาบอกเป็นลูกคนเล็ก
啊，
เขาบอกมีอะไรหยุดเขาไม่กล้าพูดละเขาเป็นลูกคนเล็ก
มา
所以我们这边讲不飞。
ปวดหัว ทง ครับวันนี้อาจารย์แห้วต้องขอขอบคุณนะหากท่านใด ศิษยานุศิษย์รักอาจารย์แห้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์บ้างนะสวัสดีครับ